ลำไรวะนะครับผม
วะ อ่าทรงผมนี้อะไรเข้าฝัน
นี่ เออ พอดีตื่นมาฝันว่าไฟดูดครับผม
อ่ะมาดู
มา
อ่ะจดเลยเตรียมจดสูตรกันเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเริ่ม เจสูตรนะครับผมก็ลงน้ำ
อืม
ให้ทั่วถึงก่อนนะครับนี
เฮ้ยดูสายน้ำอาร์ติซานดิ
่ คมกริบ
ว้าว
ให้ทั่วถึงนะครับ
อ่ะทั่วยังไงดูนะฮะอ่ามหามิตร
นี
by เพลินดีนี่นะครับ ก็มี Lekaround มาอยู่กับดับเบิลไดมอนด์ขยิมโรสเตอร์เอ้ยขยิม coffee Slow Bar นะไม่ใช่โรสเตอร์เอ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะพาดูเพื่อนๆนะฮะว่าใครมาบ้างนะอ่า
เจอ
อันนี้แก๊งสถานีผัก
ครับแก๊งสถานีผักครับ
บูบูหน้ามานี่คือแบบว่ารีบมาเลยนะ
อ๋อ <laughs> ผมผมตามเขามาครับ <laughs>
หมอผีหมอผีก็มาหมอผี
มาทันไหม
มาไม่ทันโอ้ยผมผมเจอกันบ่อยเบื่อแล้ว
โอ้ย
หมอผีหมอผีหมอผี เดี๋ยวผมโทรตามไหมไหมล่ะให้น้องเข้ามานี่พอแล้ว
โอ้ย
เขาตั้งฉายาให้อะไรหมอผีเนี่ย ผมชื่ออะไรนะ
มงซิฟาน
นี่
กลับบ้านกันหรือยังครับ
มงซิฟานมงซิฟาน
อ๋อนี่คืออะไรครับ
มงซิฟาน
เออ
นี่พาดูบูธ
โอเคนี่ครับพี่เล็ก
อ่า
บูธเรา
ก่อน
กล้องพี่มันใกล้มากเลยวะ
นี่นี่นักไขมือทองโอ้โห
สี่ถุงเก้าร้อยบาทครับถ้า
ไม่หมดไม่หมดไม่กลับ
ไม่หมดไม่กลับครับถ้าซื้อภายในสิบนาทีนี้จะแถมสูตร brewing ที่ใช้แข่งในรายการหลายๆรายการเลยครับผม
โอ้ย
ผมก็มีสูตรแถมนะครับ
ตกรอบแรกครับ
ซื้อกับเต้มีสูตรสล็อตปั่นสล็อตแถมมา
โอ้โห
ใกล้นะผมยังไม่เคยไปเลย
ใช่
สถาบันตัวเลย ต้นต้นไหนขายดีสุดก่อนได้นะครับโปรโมชั่นครับสี่ถุงเก้าร้อยบาท
ตัวตัวนี้ครับ ไม่ใช่ล้อเล่นครับ ตัวขายที่สุดจะเป็นบ้านขุนลาวเชียงรายจากไร่นะส่งนะครับ Black Honey Process เอามาประมาณหมื่นโลตอนนี้เหลือห้าถุงครับ
อ่าแล้วตัวไหนนะที่เราขายหมดไปแล้วจากลาวอ่ะ
เป็นลาวจาว่า จากเมืองปากซองนะครับล็อตประมูล Honey Process อ่าประมาณสี่สิบถุงตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วครับผมใช่ครับเป็น
เลี่ยงเลย เดี๋ยวเราต้องไปสอยจากลาวมาแล้วล่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวต้องตามไปเก็บ
ไปไปปีไปปี
ปลายปี ซี ยู แอท เวียงจันทร์
เจอกันแน่ ครับได้รับเกียรติจาก
มา drip ครับโดยใช้นี่เลยครับ
มันอะไร
อารามี่ อ่า
เฮ้ย ดูหน่อยสิ
สวยสวยสวย
เอ้ยมันนี้เลยสวยๆนี่มีไม้แบบ
สวยมาก
เนี่ย
เป็นงาน handmade ครับจากบราซิลเพราะว่าที่นี่บราซิลครับ
อยากลองชิม
มา
อ่ะมาดูครับ
อืมนี่ครับล้างกระดาษเราก็ใช้กระดาษนะครับเป็นเบอร์ศูนย์สองนะครับมันจะพอดี dripper
เฮ้ยพอดีเลยเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
โอ
ต้องศูนย์สองเท่านั้นเลยนะอันนี้
้
ว่ากาแฟกาแฟ
อ่า
มันคล้ายๆไอ้ตัวที่แบบแคมปิ้งเลยอ่ะ
ใช่ครับผมตัวนี้เป็นงาน handmade จากบราซิลครับ
ม งานทำมือนะฮะสวยๆ
ใช่ครับสวยงามแน่นอนเห็นไหมโฟเลต เดี๋ยวเราล้างกระดาษก่อน
แล้วอย่างนี้มันมันไม่มีที่แบบกักเก็บความร้อนเลยอ่ะมันจะมีผลต่อรสชาติปะ
มันมันตัดปัจจัยเรื่องอุณหภูมิออกไปครับนี่
อืม
สวัสดีครับดูได้ดูได้
กำลังถ่ายคลิปดริปอยู่ครับมามาดูได้นะฮะ
<laughs>
จัดไปเลยตัวไหนได้ดริปอ่ะ
ตัวนี้เลยครับผม
ไม่ใช่กาแฟ
จะเป็น นี่เลยครับ
<laughs> โอ้ลำอะไรวะ
ลำไรวะนะครับผม
เออ
นี่เลย
นี่ถามหน่อยทรงผมนี้อะไรเข้าฝัน
เออ พอดีตื่นมาฝันว่าไฟดูดครับผม
<laughs> อ่ะมาดูอ่ะจดเลยเตรียมจดสูตรกันเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเริ่ม เจะสูตรนะครับผมก็ลงน้ำ
อืม
ให้ทั่วถึงก่อนนะครับนี
เฮ้ยดูสายน้ำอาร์ติซานดิ
่ คมกริบ
ว้าว
ให้ทั่วถึงนะครับ
อ่ะทั่วยังไงดูนะฮะอ่า
บูมก็ประมาณสี่สิบ อ่า
ว้าวเฮ้ยกลิ่นหอมมาก
ใช่
อืม
ก็ประมาณสามสิบวิครับผม
จัดไป เฮ้ยกลิ่นแบบลอยมา
ใช่
ฟุ้งๆเลย
รอบนี้เราจะไปจบที่หนึ่งร้อยสี่สิบเลยครับยิงเลยครับซิ่ง เห็นไหมเราก็วนไปนะครับ ยิงซิ่งยิงซิ่งเลย
เทแรงเลยใช่ไหม
ใช่
เทแรงนี่มันจะช่วยเร่งการสกัดปะ
ปรึบ ใช่ครับผม
อ่านี่เฮ้ยดูใส่น้ำหน่อยสิ
น่ามาก็จะมีมีการลีกออกข้างด้วยนะครับมันก็จะช่วยให้การไหลไวนะ
อ๋อ อ๋อมันออกซึมออกข้างนอกเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ ลง
กี่น้ำครับเนี่ย
อีกสองน้ำครับอันนี้น้ำที่สามนะครับรวมบูม ตัวนี้จะไปจบสองร้อยสี่สิบครับ แต่ว่าจะเป็นสายเล็กๆครับไปเรื่อย
อืมนี่ใส่น้ำแบบ
ๆผมกิบ
โอ้โห
อ่า
กลิ่นฟุ้งมาก
แต่ด้วยตัวนี้เป็น natural นะครับเขาก็จะมีการลดอุณหภูมินะครับ
โอ้เฮ้ยเอาน้ำใส่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ
ลดช่วงท้ายนะครับ
้ แล้วอุณหภูมิมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
เจ็ดสิบครับ อ่าจะอยู่เจ็ดสิบองศาในการลงโพสุดท้ายนะครับ
โอ้เทคนิคเยอะจริงครับ
ใช่ พอน้ำอยู่ระดับครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ ลงแล้วก็กวาดหน่อยแล้วก็ค้างเลยครับ
โอ้จ่อไปตรงกลางอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อ
หนึ่งร้อย ไม่ใช่สามร้อยครับผม
สามร้อยพอดี
หนึ่งต่อสิบห้าครับผม
แล้วผมจะได้ชิมครั้งแรกจากตัวอารามี่
หอมมาก อารามี่นะ
dripper ที่ ไม่กักเก็บ คือกักเก็บความร้อนน้อยมากว่างั้นเถอะใช่ไหม
ใช่ครับผม
มันโปร่งหมดเลยเดี๋ยวลองชิมครับนี
นี่
แก้วชิม่เก๋ๆเราพกไว้
ว้า
อ่า โอเค
วหวานเจี๊ยบนะครับ
นี่อันนี้คือเขาจะมีรูนะดีไซน์แบบซูดขึ้นไปเลย แล้วกลิ่นอโรมาก็แบบจ่อจมูกหอมมากเลย มันดูสว่างขึ้น
มันไม่ทึบครับมันหนีทึบได้
อ๋อ
ใช่
อันนี้คือเป็นเหตุผลของการที่แบบมันไม่กักเก็บความร้อนปะ
อย่างที่เขาดีไซน์มาคือจะไปตัดช่วงช่วงที่เป็น bitterness ที่มัน มันจะฝาด
อืม
บางตัวกาแฟที่ฝาดที่ขมง่ายก็ dripper ช่วยได้
อืม หวานเจี๊ยบเอ๊ะแก้วแก้วหรือเปล่าเนี่ยทำให้หวานเนี่ย
อ๋อพี่เรามีเทคนิคนึงครับผม
เอาอะไร
ในงานเนี้ยพอดีเรา นี่เลยครับเราใช้น้ำเป็น
เฮ้ย นึกว่าเล่นของ
ไม่ใช่เราใช้ Brew Brew Water นะครับผมน้
ไอ
ี่
เฮ้ยถึงว่า
อ่า
คือลูกค้ามาชิมปุ๊บ ซื้อกลับซื้อกลับ
ใช่ครับมัน มันทำให้เราบูง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าแร่ธาตุในน้ำ
อ๋อ
นะครับแล้วก็ค่าที่มันเหมาะสมกับกาแฟ
เขาเรียกว่าน้ำสำหรับ brewing
brewing โดย เฉพาะ
brewing water เลย
ใช่ครับผม
อ๋อ
จาก Brew Water นะ นี่
นี่ว้าวเราไม่ต้องปรุงเลยเหรอ
ไม่ต้องปรุงเลยครับ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบนะครับ
โอ้ย Brew water นะโอ้ยมันมีแร่ธาตุบอกเลยนะมีแคล โซเดียม สำหรับการชงกาแฟบอกเลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะนี่
ไปลองดู
หวานจริงไหม
หวานเจี๊ยบ
ชอบเทคนิคการดริปกาแฟแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Lekaround ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ให้ช่องกาแฟมองบนด้วยนะสำหรับวันนี้ bye bye ครับเดี๋ยวมีเทคนิคมาฝากอีกแน่นอน